สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ วันนี้นะคะนัทจะพามาชมนะคะ บ้านโครงการมัณฑนา มอเตอร์เวย์กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะ โครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่บนถนนพัฒนาชนบทสี่นะคะ จะเป็นเลียบคู่ขนานมอเตอร์เวย์นะคะ สามารถเดินทางมาทางมอเตอร์เวย์ได้นะคะ ทางร่มเกล้านะคะ ทางกรุงเทพกรีฑานะคะ ซึ่งจะตัดข้ามมาถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าได้ค่ะ ตัวบ้านนะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะเป็น สาม ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำค่ะ ชั้นบนนะคะจะเป็น สอง ห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ส่วนชั้นล่างนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ หรืออาจจะปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงานนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางค่ะ พื้นที่ด้านแรกค่ะ จะเป็นส่วนของที่จอดรถนะคะ ซึ่งจอดรถได้ สอง คันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของประตูอัตโนมัตินะคะ บี เอส เอ็ม นะคะของอิตาลีค่ะ ฝั่งซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านค่ะ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเชื่อมกับห้องครัวค่ะ ตรงนี้ก็มีลงเข็มไว้นะคะ เข้าไปในตัวบ้านกันค่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้โห เข้ามาตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยค่ะ บ้านเพิ่งจะไม่ถึงหนึ่งปีค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ในส่วนของบริเวณชั้นล่างนะคะ ก็จะมีทั้งโซน living room นะคะ แล้วก็โซนรับประทานอาหารค่ะ โซนนี้นะคะจะมีการตกแต่งนะคะ ด้วยผ้าม่านนะคะ สองชั้นเป็นม่านกัน ยู วี ค่ะ มีติดตั้งแอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ มี chandelier นะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็ตัวไฟนะคะ เรามีการปรับเปลี่ยนใหม่ รวมทั้งตัวฝ้านะคะ ตัวไฟค่ะจะเป็นของ Latitude ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงด้านข้างบริเวณตัวบ้านนะคะ ก็จะมีทางออกไปสู่สวนด้านข้างบ้านนะคะ หรือว่าเราจะเปิดนะคะ หน้าต่างประตูรับลมชมวิวด้านข้างได้เลยค่ะ ในบ้านนะคะก็จะมีติดตั้งนะคะวงจรปิดนะคะ ซี ซี ที วี ทั้งหมด หก จุดค่ะ มาส่วนห้องแรกนะคะ ห้องแรกนี้จะเป็นห้อง นอนชั้นล่างนะคะ เป็นห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์ค่ะ ตรงนี้นะคะเราทำเป็นห้องทำงานค่ะ ซึ่งก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะของ Modern Form ค่ะ คุณภาพพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนไฟนะคะก็มีติดตั้งใหม่ค่ะ มีแอร์นะคะ เรียบร้อยติดตั้งผ้าม่านนะคะ มาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำในส่วนชั้นล่างนะคะ ซึ่งห้องน้ำนะคะก็จะเป็นห้องที่สำหรับใช้ในส่วนกลางร่วมกันค่ะ แล้วก็มีติดตั้งฝักบัวไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นส่วนห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวก็จะมีประตูกระจกนะคะ กั้นกลิ่น กั้นเสียงนะคะ แล้วก็กั้นแอร์นะคะ แยกกันกับส่วนของตัว living room ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ จะเป็น built-in ในส่วนของชุดครัวนะคะ จาก Starmark นะคะ จะมีฮูดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เตก้านะคะ แล้วก็มีตัวเตานะคะของ Technogas นะคะ เป็นรุ่นเดียวกับ Iron Chef นะคะ ซึ่งจะมีระบบตัดแก๊สอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานไว้เรียบร้อยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะส่วนที่ออกมาสู่ลานซักล้างด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นระบบระบายอากาศนะคะ ก็คือเป็นระบบ Air Plus ค่ะ ระบายอากาศรอบบ้าน มีติดตั้งนะคะ สัญญาณกันขโมยค่ะ ทั้งประตูหน้าต่างทั้งหมดในตัวบ้านเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ส่วนแรกนะคะเป็นส่วน Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะมาปุ๊บก็คือจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งหน้าบ้านนะคะก็จะเป็นทิศเหนือทิศที่ถือว่าร่มรื่นนะคะ ด้านนี้นะคะในส่วนของ Master Bedroom ค่ะ ก็จะมีเตียงนะคะ King Size นะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะแบรนด์ Modern Form ค่ะ มีติดตั้งแอร์ไว้เรียบร้อย แล้วก็มีผ้าม่านสองชั้นนะคะ สีจะเป็นสี earth tone นะคะ ตัวห้องนอนนะคะจะออกไปสู่ระเบียงด้านหน้ารับลมชมวิวได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ มีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ เปิดออกมาแบบนี้นะคะ ในตู้เสื้อผ้านะคะ เรียบร้อย มีไฟในตู้นะคะ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ก็จะติดตั้งนะคะ ในส่วนของชักโครกอัตโนมัติไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำที่แยกส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยค่ะ ไปสู่ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่สามารถที่จะวางเตียง king size ได้เหมือนกันนะคะ หก ฟุตได้นะคะ แล้วก็มีแอร์ผ้าม่านเรียบร้อยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำถือว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะคะ แยกส่วนแห้ง ส่วนเปียกนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ โครงการมัณฑนา มอเตอร์เวย์กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่โครงการของ Land and House ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นสังคมคุณภาพมากๆค่ะ แล้วก็ส่วนกลางที่นี่นะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งร่มรื่นนะคะ แล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นค่ะ มีคลับเฮาส์นะคะ มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือค่ะ แล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่มีอุโมงค์ต้นไม้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ หมู่บ้านมัณฑนามอเตอร์เวย์กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่โครงการของ Land and House นี้นะคะ ก็ติดต่อนัดมาได้นะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ หรือว่าทักแชทหรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณนะคะ